เรื่อง อภัยคืออิสรภาพของใจ ฟังเถิดสหายทั้งหลาย ในชีวิตมนุษย์ไม่พ้นการเผชิญผู้ทำร้ายใจ คำพูดร้าย การกระทำที่ผิดพลาด ย่อมสร้างบาดแผลในจิตใจของเราได้ หลายคนถือความโกรธไว้ในใจ ดุจถือถ่านไฟร้อน กำไว้แน่นโดยมิได้ปล่อย หวังเผาผู้อื่น แต่แท้จริงกลับเผาตนเองเสียก่อน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความทุกข์และความขุ่นมัว โอ้ สหายเอ๋ย อภัยคือพลังอันยิ่งใหญ่ เปรียบเหมือนลมเย็นพัดผ่าน กำจัดความร้อนรุ่มในใจ เมื่อเรายกโทษให้ผู้อื่น ใจเราก็สงบ แม้ผู้ทำผิดจะไม่สำนึก ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะความอิสรภาพอยู่ที่ใจเรา ไม่อยู่ที่ผู้อื่น พระบรมศาสดาตรัสว่า ผู้ฝึกอภัยย่อมมีใจบริสุทธิ์ แม้เผชิญความทุกข์หรือความร้ายใด ก็ไม่หวั่นไหวด้วยกิเลส สหายทั้งหลาย การอภัยมิได้หมายถึงลืม หรือยินยอมให้ใครทำร้ายซ้ำ แต่หมายถึงการปลดปล่อยความทุกข์จากใจเราเอง เปรียบเหมือนผู้ถือโซ่หนักออกจากตัว ถึงแม้โซ่ยินอยู่ แต่ใจเบิกบาน อิสรภาพก็เกิดขึ้น จงเพียรภาวนาอภัยในทุกกิริยา แม้เริ่มจากเรื่องเล็กน้อย ใจก็เริ่มสงบ ความอภัยที่ฝึกบ่อยครั้ง จะกลายเป็นธรรมอันมั่นคง ค้ำจุนใจเราให้ไม่หวั่นไหว ต่อความชั่วร้ายทั้งปวง ดังนี้แล อภัยคืออิสรภาพแห่งใจ ผู้ใดให้อภัย ย่อมปลดทุกข์และโทสะ อยู่กับใครก็สงบ อยู่ที่ใดก็สบาย จงเพาะเมล็ดแห่งอภัยไว้ในใจ แล้วชีวิตจะร่มเย็น ดุจลมเย็นหลังพายุสงบ